หนึ่งในตำนานดาราดาวร้ายในอดีตที่มีผลงานการแสดงมากมาย บทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทร้ายที่ร้ายระดับลูกน้องปลายแถว บางครั้งก็รับบทดาวร้ายระดับรองหัวหน้า แต่ทว่ากลับมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักจดจำของแฟนหนังไทยในอดีตเป็นอย่างมาก กับฉายาดาวร้ายจอมยียวน กวนประสาท แล้วก็จะมีคำพูดติดปากว่าอย่าให้เสร็จ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกฤษณะอำนวยพร ซึ่งก็จะมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเมื่อสัก 50 กว่าปีที่แล้ว มีผลงานในยุคของสมบัติเมธานี กรุงศรีวิไลสรพงษ์ชาตรี กฤษณะมีผลงานเด่นๆ ที่สร้างชื่อเสียงให้ก็คือภาพยนตร์เรื่องทองภาคหนึ่ง กฤษณะจะแสดงในฉากที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ติดปีก พร้อมปืน M16 ที่ติดบนแฮนด์ของรถมอเตอร์ไซค์ จากนั้นก็เอารถมอเตอร์ไซค์กระโดดลงจากเครื่องบินแบบเหาะลงกลางอากาศ สำหรับประวัติโดยย่อชื่อกฤษณะอำนวยพรเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่นำมาใช้ในวงการ มีชื่อเล่นว่าแดง เกิดวันที่ 6 กรกฎาคม 2486 เกิดที่กรุงเทพ เกิดในครอบครัวที่มีฐานะ พ่อเป็นสถาปนิกประจำอยู่กองทัพอากาศ ส่วนคุณแม่เป็นแม่บ้าน เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนเซนต์คาบาเรียลตั้งแต่ป .1 ถึงป .4 พอเรียนจบจากนั้นมาต่อที่โรงเรียนโยธินบูรณะจนจบมัธยม จากนั้นก็ได้ไปเรียนต่อ high school ที่สิงคโปร์ และเรียนต่อวิชาบัญชีที่ College Chinese Young Man Association ซึ่งก็เทียบหลักสูตรเท่ากับมหาวิทยาลัยในลอนดอน พอเรียนจบมากฤษณะก็เริ่มทำงานที่สายการบิน BOAC แต่ก็ทำได้เพียงเดือนเศษ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนงาน แล้วก็ได้ไปทำงานที่เหมืองฟลูออไรด์ที่บ้านหางจังหวัดลำพูน แต่ก็ทำได้เพียงปีเศษเท่านั้น จากนั้นก็ลาออก หลังจากนั้นก็ไปเป็นทหารรับใช้ชาติ ในตอนที่เป็นทหารอยู่นั้นกฤษณะก็ได้ใช้ความสามารถเชิงหมัดมวย ชกมวยสมัครเล่นจนได้เสื้อสามารถ ซึ่งในตอนเด็กๆ สมัยที่เรียนหนังสืออยู่เขาก็มีโอกาสได้ฝึกฝนการชกมวย ในตอนเป็นวัยรุ่นกฤษณะก็มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนเป็นประจำ ฉะนั้นเขาจึงได้นำวิชาหมัดมวยมาใช้ในการชกมวยสมัครเล่น ความสามารถอีกอย่างของกฤษณะเป็นคนที่ชื่นชอบการร้องเพลงเป็นอย่างมาก ตอนที่เรียนอยู่ที่สิงคโปร์มีโอกาสได้ร้องเพลงกับวงดนตรีที่นั่น ซึ่งก็ได้เงินมากถึงคืนละ 3 เหรียญสิงคโปร์ ตีเป็นเงินไทยในสมัย 60 ปีที่แล้วก็ประมาณ 21 บาท ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการก็มาจากครูสัมพันธ์พันมณี ซึ่งเป็นผู้จัดละครคณะนาฏศิลป์สัมพันธ์ แล้วก็ยังเป็นญาติทางคุณแม่ของกฤษณะ ครูสัมพันธ์จึงได้มาชวนให้กฤษณะมาเล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกก็คือเรื่องนสวนมหาราช ต่อด้วยเรื่องขุนศึกและเรื่องลูกทาส บทบาทที่ได้รับก็จะเป็นบทสมทบ หลังจากเล่นละครไป 3-4 เรื่องชื่อของกฤษณะก็เริ่มเป็นที่รู้จักของผู้ชม นอกจากนี้กฤษณะก็ได้เล่นละครสั้นชุดทหารผ่านศึกของระพีพร ละครเรื่องนี้โด่งดังเป็นอย่างมากจากละครชุดนี้เอง ที่ตัวละครที่เขาแสดงมีบทพูดว่า อย่าให้เสร็จ บวกกับท่ายียวนกวนประสาทของเขาทำให้วลีนี้ดังมากในสมัยนั้น กฤษณะเริ่มแสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในปี 2501 ตอนนั้นเขาอายุ 15 ปี ก็คือเรื่องอินทรีขาวถล่มกรุง แสดงร่วมกับสุรสิทธิ์สัตยวงศ์ จากนั้นก็มีผลงานทางด้านการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง เช่นเรื่องขุนทาส เรื่องสื่อกามเทพ เรื่องทอง เรื่องกระท่อมปรีดา เรื่องสองสิงห์สองแผ่นดินเป็นต้น สำหรับผลงานด้านการแสดงหนังโทรทัศน์ยุคแรก เช่นเรื่องโนรากับโจรป่า เรื่องเยี่ยมวิมาน เรื่องฟ้าเปลี่ยนสีเป็นต้น กฤษณะมีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์และละครมากกว่า 100 เรื่อง กฤษณะรักการแสดงละครมาก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในตอนที่เขาแสดงหนังจอเงินอยู่ เขาก็ยังคงรับงานแสดงละครไปพร้อมกันด้วย สำหรับชีวิตคู่ กฤษณะได้แต่งงานกับนางสุกัญญานาคสนธิ หรือครูแอล ซึ่งเป็นอดีตผู้ประกาศสาวสวยของช่อง 4 แล้วก็เป็นครูสอนการแสดงชื่อดัง ครูแอลมีลูกศิษย์เป็นพระเอกมากมายหลายคน ทั้งสองคนแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันในปี 2515 ที่อำเภอสามโคก โดยมีปลัดอำเภอบ้านสามโคกเป็นคนจดทะเบียนให้ ปลัดอำเภอคนนั้นก็คือนาถภูวนัยพระเอกชื่อดัง สำหรับกฤษณะปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วในส่วนของข้อมูลไม่ทราบจริง ๆ ว่าเสียชีวิตปีไหน อายุเท่าไหร่เป็นอะไรเสีย ตรงนี้ถ้าใครมีข้อมูลก็นำมาแชร์กันได้นะครับ